On the outside.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับบิวคุงนะ ตอนนี้ก็ผมก็จะมารีวิว อะไรมันจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ ของมันช่างมาไวขนาดนี้ก็คือหูฟังนี่เอง อันนี้คือราคา 300 กว่าบาทนะ มันได้ทั้งไมค์ได้อะไร ได้ไฟด้วย นี่นี่ครับเปล่า นับ อันนี้เป็นของหมาป่าครับผม นับโวนะ เหมือนกับอันนี้เลย แป้นพิมพ์ เมาส์ด้วย รวมทั้งเมาส์ด้วย อันนี้ก็เหมือนกันนะ นับโวเขาไม่ได้จ่ายนะ แต่เราซื้อเองล้วนๆ <coughs> ก็คือดูหน้า นี่ก็คือแบบครบเซตเลย แต่ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย ก็งบหลักพันก็ประมาณนี้เลย ก็เก้าอี้ก็เหมือนเดิมเจ้าเก่าครับผม เหมือนจากคลิปที่แล้วเลย ต่อจากคลิปที่แล้ว เก้าอี้เจ้าเก่า อันนี้ไม่ใช่ไมค์แบบพูดนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นไฟครับผม ไฟแบบไฟเทค อะไรทั่วๆไปเนาะ อันนี้เป็นหูฟังนับโบ ก็คือเขาไม่ได้จ่ายผมก็ได้มาในวันนี้เลย รีวิวเลย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็รีวิวกันไปแล้วเนาะ ของพวกนี้ก็รีวิวไล่ๆทีละส่วนก็รีวิวกันไปละ ของล่าสุดในวันนี้ก็คือได้หูฟังไก่ตัวนี้มา ตัวเพิ่ม USB อันนี้ก็เสียบตัวไฟเลี้ยงนะ ไฟมันจะได้แบบแต่สายมันดึงกันเนาะ สายโคตรรุงรังเลย รุงรังมาก ไม่รู้จะเอาไว้เก็บตรงไหน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ บายครับผม